ที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ Hot Wave เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ผู้รับหน้าที่เป็นดีเจคือผม ดีเจยุทธนาบุญล้อม และ
ดีเจอ้อมสุนิสาสุบุญสัง
ครับ ครับนี้ก็เตรียมความสนุกสนานมามากมายนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้จัดรายการด้วยกันมากี่ปีแล้วครับ
แหมถ้าทันจัดรายการยุคนั้นอย่าให้คุยเลยว่าเรารุ่นไหนอ่ะ ยี่สิบเก้าปีโดยประมาณนะคะ
ไม่น่าเชื่อ
มีใครเคยกดโทรศัพท์ไปขอเพลงไหม ใครเคยกดโทรศัพท์ไปฮอตเวฟบ้าง
กดติดป่ะใครเคยกดติดแล้วแบบได้คุยกับอ้อมบ้างนะฮะ โอ้มีด้วยอ่ะมียกมือมา ตอนนั้นอ้อมอ้อมจัดช่วงอะไรนะที่ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอ่ะ
ตอนนั้นจัดกับพี่เต้นะคะจะเป็นการที่เราต้องสัมภาษณ์นักร้องใน
ครับ สัมภาษณ์ผู้คนมากมาย
ในช่วงนั้นแล้วก็ตอนหลังอ้อมก็ไปดูแลฮอตแทร็กถ้าใครเคยฟังการจัด
เพลงแรกของเราวันนี้คือเพลง
พี่เดี๋ยวก่อนใจอ้อมเต้นมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันต้องมันต้องท้าทายหน่อยเพลงนี้ ยังยินดีครับเพื่อน
เฮ้ยขึ้นให้หน่อย ขึ้นต้นว่า อะไรนะอะไรนะโหขึ้นเก่าไปผ่านมาทางนี้เมื่อไรให้เธอเข้ามาทักทายบ้าง หากยังมีที่ต้องการให้เธอเข้ามาพักใจ
ขอเสียงให้อ้อมด้วยฮะ เฮ้ยคุณพี่ว่า ต่อไปเราจะมีแขกรับเชิญคนไหนแล้วเขาไม่ว่างเราเชิญอ้อมมาร้องแบบนี้นะฮะ ทดแทนได้ทุกคน
พี่ใจมันเต้นมากเลยนะ
โอเค เพลงต่อไปนะครับอันนี้
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังยังมันมันมีหลายอันดับฮะอันดับต่อไปก็เป็นเพลงที่ฮิตมากในช่วงนี้มีผู้คนขอกันเข้ามาเยอะมากครับเพลง ชาวนากับงูเห่า
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อ ตึ๊ด
เข้าเพลงแล้ว
ตึ๊ดตึ๊ดมันนึกไม่ออกมันได้แต่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใครนึกออกอะ
โอเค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 ขอเสียงปรบมือให้อ้อมฮะ คือก็ไม่จำเป็นว่าถึงจะเป็นดีเจจัดช่วงชาร์ตนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องร้องได้ทุกเพลงแต่ผมว่าเพลงต่อไปเนี่ยอ้อมต้องร้องได้แน่นอนครับนี่คือเพลงฮิตประจำสัปดาห์นี้ครับเพลงมนัสจัง
มันช่างสุขสมช่างรื่นรมสมนัตถึงใจมันยิ้มมันแย้มมันร่าเริงมันเบิกบานมากมายยินดีอยู่ดีมันก็ดีมันก็ดีทั่วไปคนมันสุขใจทำอะไรก็สุขใจ มันชื่นไปหมดสุดแสนสดใสจะทำอะไรยังไงขนาดไหนก็เป็นดี
เพราะมากเลยอ่ะ